ชี้เป้าคนนี้ สื่อแดนปลาดิบยก หนึ่งลูกยางไทย น่าจับตาก่อนเจอญี่ปุ่นศึก VNL 2025 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เตรียมจะลงแข่งขันในศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 2 กลุ่ม 5 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย สัปดาห์ 2 จะอยู่ร่วมกลุ่มกับญี่ปุ่น อิตาลี สาธารณรัฐเช็กและบัลแกเรียที่ถือเป็นทีมแกร่งทั้งหมดเก็บชัยในสัปดาห์แรกมาได้ทุกทีม ซึ่งเกมแรกในสัปดาห์นี้จะประเดิมสนามพบกับทีมลูกยางสาวญี่ปุ่นที่คว้าชัยมารวดทั้ง 4 เกมเก็บ 12 คะแนนเต็มแถมไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งรายใดเลย ล่าสุดก่อนเกมสื่อญี่ปุ่นได้ทำสกู๊ปผลงานของคู่แข่งอย่างทีมชาติไทยก่อนที่จะเผยชื่อหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองก็คือพิมพิชยากกรำดาวตบตัวทำแต้มสูงที่สุดในสัปดาห์แรก พิมพิชยากกรำทำแต้มได้สูงสุดเธอคือเอสของทีมไทยและเป็นผู้นำในเกมรุกเคยเป็นอดีตผู้เล่นของคุโรเบะอควาแฟร์ในลีกญี่ปุ่นเมื่อปี 2021 ปัจจุบันลงเล่นให้กับ SSC พามแบกชเวริน สโมสรในลีกเยอรมนี สำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทย จะพบกับญี่ปุ่นทีมแกร่งจากทวีปเอเชียในสัปดาห์ที่ 2 ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 ในวันที่ 18 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกา